คลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หลายคนเนอะคุณแม่ที่กำลังวางแผนว่าเราจะคลอดแบบไหนนะคะ ลองมาฟังเนาะว่าการคลอดเองแบบคลอดธรรมชาติ หรือว่าการผ่าคลอดเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากันนะคะ เรามาดูข้อดีข้อเสียลองเปรียบเทียบความแตกต่างดูได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากการคลอดธรรมชาติก่อนนะคะ คลอดธรรมชาติหรือการคลอดเองเนี่ยข้อดีอย่างแรกเลยก็คือฟื้นตัวไวเนาะ หลังจากที่เราผ่าคลอดเสร็จนะคะ สามารถจะลุกจะเดินจะนั่งได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรก้าวเดินก้าวยาวก้าวเร็วจนเกินไปนะคะ เนื่องจากมันก็ยังมีฝีเย็บอยู่เนาะ ฝีเย็บมันยังไม่ติดดีนะคะ ก็อาจจะต้องค่อยๆเดินเนาะ แต่ก็สามารถจะเดินได้นะคะ สามารถไปดูลูกเราได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือเสียเลือดน้อยนะคะ การผ่าตัดเนี่ยจะเสียเลือดมากกว่าเยอะเลยนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือหลังคลอดเนี่ยมดลูกก็จะหดตัวกลับเร็วนะคะ อย่างที่สี่นะ ไม่มีแผลผ่าคลอด ไม่มีแผลที่มดลูกนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือลูกเนี่ยจะได้แบคทีเรียชนิดดีนะคะ ที่ช่องคลอดเราเนาะ ทำให้ลูกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่านะคะ แล้วเรามาดูข้อเสียนะคะ ของการคลอดแบบธรรมชาติบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ข้อเสียของการคลอดจากธรรมชาติก็คือเราเจ็บท้องนานนะคะ กว่าปากมดลูกจะเปิดพร้อมที่จะคลอดได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถกำหนดเวลาหรือวันคลอดได้นั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะ ระหว่างที่เรารอคลอดนะคะ หรือระหว่างที่เราคลอดเนี่ย อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ทำให้เราจะต้องผ่าตัดคลอดอย่างฉุกเฉิน อย่างที่สามนะคะ ก็คือมีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อที่ช่องคลอดนะคะ งั้นเรามาดูข้อดีของการผ่าคลอดบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือไม่เจ็บท้องคลอดนะ แล้วก็สามารถระบุวันเวลาที่เราจะคลอดได้นะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือไม่เจ็บระหว่างคลอดเลยนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือไม่เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนในตอนคลอดนะคะ อย่างที่สี่นะคะ หากมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างคลอดเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยได้ทันท่วงทีได้เร็วกว่าการคลอดแบบธรรมชาติ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะมีลูกอีกแล้ว เราก็สามารถทำหมันพร้อมกันได้เลยนะคะงั้นเรามาดูข้อเสียของการผ่าคลอดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนจากยาดมสลบหรือว่ายาบล็อกหลังนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือฟื้นตัวช้าเนาะ หลังจากที่เราผ่าคลอดแล้วนะคะ ไม่สามารถลุกเดินได้นะคะ จะต้องนอนบนเตียงเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การไปปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะคะ จะต้องใส่สายสวนปัสสาวะเนาะ ก็คือปัสสาวะบนเตียงนะคะ หลังจากที่หมดฤทธิ์ยาชาแล้วเราจะปวดนะคะ แต่เรายังต้องพลิกซ้ายพลิกขวานะคะ เพื่อให้ลำไส้เราอะได้เคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ลดอาการท้องอืดนะ และป้องกันการเกิดพังผืดระหว่างอวัยวะในช่องท้องและเยื่อบุช่องท้องบริเวณที่เราผ่านะคะ เพื่อป้องกันอาการปวดท้องเรื้อรังนั่นเองนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือมีการเสียเลือดมากนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราหนาวสั่นนะคะ หลังจากที่เราผ่าคลอดแล้วนะคะ จากประสบการณ์นะคะ คุณหมอก็จะใช้ผ้าห่มไฟฟ้าเนาะห่มเราหลังจากที่เราออกจากห้องผ่าตัดนะคะ อย่างที่สี่นะคะ เกิดแผลที่มดลูกนะคะทำให้มีการเสี่ยงในการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ หากผ่าคลอดนะคะ การคลอดครั้งต่อไปนะคะ ก็จะต้องเป็นการผ่าคลอดเช่นกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ หากว่าเราไม่ได้มีภาวะที่เราจะต้องผ่าคลอดเนาะ เช่น ลูกมีความผิดปกติต่างๆนะคะ มีการหายใจที่ช้าลงเนาะ หรือว่าเด็กเอาท่าก้นออกมาคือไม่ยอมกลับหัวอย่างนี้นะคะ หรือว่าเด็กน้ำหนักตัวมากนะคะ หากว่าไม่ได้มีความผิดปกติอะไรอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เนาะ คุณหมอก็จะให้เราคลอดเองตามธรรมชาตินะคะ ถ้าปากมดลูกเปิดพร้อมที่จะคลอดได้นะคะ แต่หากว่าเรามีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ หรือว่ามีความผิดปกติต่างๆเนี่ย ก็จะต้องรีบผ่าตัดเอาเด็กออก อันนี้ก็คือคุณหมอก็จะพิจารณาให้นะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ